สวัสดีครับผม พี อาร์ นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ซึ่งมันเข้ามาบ่อยมากๆเลยนะครับ ในทางด้านของกิจกรรมเนี่ย คือมันเข้ามาแบบทุกวันเลยนะครับ แบบจะรีบไปไหนก็ไม่รู้นะ แบบที่จริงแบบค่อยๆเข้ามาก็ได้เนาะแบบแต่เนี้ยได้แบบยัดเข้ามาทีละสิบกิจกรรมโอ้โหไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะฮะ ซัมเมอร์ALOHA นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นชุดใหม่ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีของใหม่ด้วยกันสองอย่างนะครับ มันก็จะมีเป็นทางด้านของชุดของผู้หญิงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกชุดนึงก็คือจะเป็นชุดของผู้ชายตัวนี้นะครับ ก็ของผู้ชายนี่คือสวยมากๆเลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบเสื้อแล้วก็กับกางเกงมันมากๆเลยนะครับ ก็มันสวยดีนะครับชุดนี้ แล้วก็มาสุ่มกันเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ลองกดสุ่มเล่นเล่นๆไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่ ยี่สิบแปด โทเค็นแล้วนะครับ ซึ่งก็ขาดอีก สิบสอง โทเค็นนะครับ ผมก็จะสามารถแลกเป็นทางด้านของชุด Rainbow ALOHA ของผู้ชายได้แล้วนะครับ
Okay.
เดี๋ยวก็กดสุ่มกันเลยนะครับ ผมก็สิบครั้งก็หกร้อยเพชรนะครับ เดี๋ยว
Okay.
ผมกะว่าเนี่ยสุ่มอีกหนึ่งครั้งก็นี่น่าจะพอแล้วนะครับ กดแบบไปกดไปเลยโถโทเค็นรัวๆแน่นอนจังหวะนี้ ยังไงยังไงโถโทเค็นโทเค็นโอเคนะครับโทเค็นผมก็มีครบแล้วนะครับโทเค็นตอนนี้ผมก็มีโทเค็นอยู่ที่สิบเอ็ดอันแล้วนะครับ
Okay.
ซึ่งสรุปเพชรก่อนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมก็หมดเพชรไปประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้มาแค่ชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวก็มาแลกกันเลยนะครับผมมันก็จะมีให้เราแลกอยู่หน้านี้นั่นเองนะครับ ก็เซตหนึ่งก็จะใช้โทเค็นอยู่ที่ สี่สิบ โทเค็นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็กดแลกไปเลยนะครับ เป็นทางด้านของชุด Rainbow ALOHA นั่นเองนะครับ นี่สุดยอดไปเลย โอ้โห โคตรเท่เนี่ยแต่ก็กดเปิดแล้วก็ใส่ทันทีไปเลยนะครับ นี่โคตรเท่ผมบอกเลย
Wow.
ซึ่งเซตหนึ่งก็จะมีห้าชิ้นนะครับ มันก็จะมีเป็นทางด้านของรองเท้าแล้วก็กางเกง เสื้อ แล้วก็แว่นกับหมวกนะครับ เซตนึงก็จะมีห้าชิ้นนะครับ
Okay.
แล้วก็ในทางด้านของเสื้อมันเนี่ย มันไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับ แต่มันสามารถซ่อนเกาะได้นะครับ ซึ่งกางเกงตัวนี้ถ้าใส่แยกเนี่ยผมมองว่ามันผมคิดว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ถ้าใส่แยกก็นี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ เอาเอาใส่ชุดผิดอะโหล ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวก็เข้าไปดูชุดเวลาอยู่ในเกมกันเลยนะครับ ว่าชุดมันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาอยู่ในเกมเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับ เออซึ่งผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่าผมก็ขอซื้อแค่เซตเดียวนะ ผมก็ขอเอาแค่ของตัวผู้ชายนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวผู้หญิงนะผมก็ ไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็เพชรไม่มีด้วยนะ เดี๋ยวก็ไปดูชุดเวลาอยู่ในเกมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ รอถึงพื้นแล้วก็ไปหาฟาร์มของกันเลยนะครับ ก็ ผมพาแอร์บอร์ดอันนี้มานะครับ มันก็มองเห็นชุดไม่ชัดนะแบบโอ้โหควันเต็มหน้าเลย มันก็มีคนลงกับเราด้วยนะครับ เมื่อกี้มันก็มีคนลงกับเราหนึ่งคนนะครับ รู้สึกว่าจะลงแถวแถวโกดังนี้หรือเปล่า นี่ไงข้างหน้าผมเนี่ย เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปเข้าไปยัดเขาเลยไป โอ้โห มีโคโน่อีก อะไรอะไร ย่ออะไร ไม่ย่อนะ ย่ออะไร ย่ออะไร ไม่ย่อนะ เอ้ย ไม่ต้องมาย่อ เขาไปไหนแล้ววะ เอาเขาหายไปแล้วทุกคน เอาเนี่ยอยู่เนี่ย โอ้โห ไม่ตาย อืม ตาย โอ้โห ไม่ต้องมายงมาย่อนะ เขาไม่ย่อนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มของก่อนนะครับ ยังไม่มีของเลยนะ เอาแล้ว เจอคนอีกแล้ว ข้างหน้าผมเนี่ย เหมือนจะมีหนึ่งตัวนะเมื่อกี้ เหมือนจะมีหนึ่งคนนะ เขาไปไหนแล้วไม่รู้ เห็นก็อยู่ข้างหน้าผมเมื่อกี้นะครับ เอาก็ไปไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะ เห็นเขายืนอยู่แถวนั้นนะเมื่อกี้ หน้าไหนข้างหน้าผมนะ เอ้า เปิดได้ตูกจังหวะพอดีเลย โอ้เจ็บนะ เจ็บนะ เจ็บนะ จะดันไปหาหรือจะโดนเขายิงตายก็ยังไม่รู้นะ นี่นะครับ เขาก็อยู่ในโกดังนี่นะ อ๋อ ตาย ตาย ซึ่งได้ที่เท่าไหร่ผมก็จะเอาที่เท่านั้นนะครับผมก็จะไม่เล่นให้มันได้ที่หนึ่งนะ ผมก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมอาจจะเล่นไม่ได้ที่หนึ่งนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับได้ที่เท่าไหร่ผมก็จะเอาที่เท่านั้นนะครับ แล้วข้างหน้าผมก็มีตัวนะครับเขาก็ยิงผมมาเกือบตายเลยเมื่อกี้ เนี่ยเขาอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับ เอาเรื่องนะคนนี้เขาเล่นเป็นนะครับถอยก่อนเอ้ยถอยไม่ได้ถอยไม่ได้เดี๋ยวตาย เขาดันมาหาผมแล้วนะครับ มาแล้วปาระเบิดมาด้วยเอาเรื่องจัด อ๋อหลังมา ตายโอ้โหโดนสองทางเลยจังหวะนี้ตายแน่ไม่รอดแล้วผมไม่ได้พาโคโน่มาด้วยนะครับ เอาเฮ้ยรอดเฉย โอ้โหต้องถอยก่อนนะครับเราไม่มีไอวอลเลยเล่นยากนะครับแบบนี้ เอาเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ โอ้ปาระเบิดสูตรแล้วจังหวะนี้ ผมนี่โดนสองทางเลยนะครับ น่าจะไม่รอดแล้วแหละ ผมนี่แหละน่าจะไม่รอดแล้ว ตาย โอ้โหผมก็โดนหลังยิงมานะครับเนี่ยโอ้โห โอ้โหแล้วเขาก็ไม่มีไอ้วอยผมเลยนะคนนี้แล้วก็อีกคนนึงนี่ก็ยิงมาจังเลยนะ ก็ ขอไปก่อนนะครับขอไม่ยุ่งกับเขานะ ผมก็ไม่มีไอ้วอลเลยนะครับก็ขอถอยก่อนละกันเดี๋ยวเราจะตายเองมากกว่านะ ขออัพเกาะไปก่อนเลยนะครับ เออนะเดี๋ยวผมลืมแล้วนะครับผมก็ลืมให้ดูชุดนะ ผมก็ยังไม่ได้ให้ดูชุดเลยนะครับก็แล้วก็ นี่นะครับชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นแบบเป็นเสื้อรอยสักนะครับแล้วมันก็จะมีแบบรอยสักเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็ในทางด้านของกางเกงมันเนี่ยก็จะเป็นแบบกางเกงแล้วมีกระเป๋ามีกระเป๋ากาดด้วยนะครับ ก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นผ้าสีส้มด้วยนะครับแล้วก็ กางเกงเนี่ยก็จะเป็นกางเกงขาสั้นนะครับ แล้วก็จะมีรอยสักด้วยนะครับ ตรงหัวเข่าตรงขาเนี่ย แล้วก็แว่นเนี่ยก็จะเป็นแว่นสีเขียวนะครับ แล้วก็หมวกเนี่ยก็จะเป็นแบบหมวกอะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ชุดก็เวลาอยู่ในเกมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือได้ว่าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปหายิงคนกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ สิบสาม คนแล้วนะครับ เหมือนข้างหน้าผมจะมีตัวนะครับ ทางขวามือเนี่ยไอวอลเต็มเลย โอ้โห ไอวอลเต็มเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายังมีคนหรือเปล่านะ เฮ้ยมีคนนั่งเก็บของอยู่นะ เอาตาย ขอโทษนะเพื่อน ผมมา ผมมายุ่งเขาอะ โอ้โห ก็ไม่ถือว่ายุ่งนะครับ ก็ไม่ถือว่าไปยุ่งเขานะ แบบก็เขาบวกกันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็แค่มาแจมเฉยๆ ผมก็อาจจะเล่นไม่เก่งนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะเล่นแบบ อาจจะเล่นไม่เก่งนะ แต่ผมก็จะพยายามเล่นให้นะครับ ครับ ก็วิ่งมาสักพักแล้วก็ยังไม่เจอคนเลยนะครับ ข้างหน้าผมมีคนนะครับ ตรงนี้ เหมือนเขาจะอยู่บนบ้านนะ เหมือนเขาจะอยู่บนบ้านใหญ่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะไปยิงเขายังไงดีนะครับ จะขึ้นชาร์จก็คงไม่รอดนะ ต้องรอเขาเท่านั้นแหละ นี่เขาวิ่งมาแล้วนะครับ เอาตาย โอ้โห ยิงจะยิงหัวแต่โดนตัวเนี่ย โหงนะ โหงนะ โอ้โห damage แดงแป๊ดเลย เฮ้ย มีคนยิงหลังผมมา อย่าสะกิดนะ เดี๋ยวตีตอมแอมนะโหล เหมือนเขาจะอยู่บนบ้านใหญ่นะครับ ไอตัวเมื่อกี้ อย่าสะกิดนะน้อง เดี๋ยวติดมอมแมมนะ ทางบ้านเขียวตรงนู้นเหมือนจะมีตัวนะครับ เมื่อกี้ก็เห็นจุดขึ้นนะ นี่ไงข้างหน้าผมนะ เอาตายนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เหลือไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวตรงบ้านใหญ่นี้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับ เขาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็อยู่แบบ โอ้ยิงเขาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหัวแตกนะ ไปยืนเล็งเขานานๆ เอ้ย ตรงเนินนี่ก็มีคนนะครับ ตรงเนินเนี่ย เอ้ย ข้างล่างมีมือสไนด์อะโหล เอาตายนะครับ เรียบร้อย โอ้นี่ผมมาแจมเขานะเนี่ย ผมมาลัดเขานะเนี่ย ซึ่งเราก็ต้องถอยแบบไปหาตำเลที่มันได้เปรียบก่อนนะครับ อยู่นี่อยู่ไม่ได้นะ
Okay.
เดี๋ยวโดนตัวข้างบนมาด้วยนะครับ ซึ่งโดนสองทางแล้วเดี๋ยวเราจะเสียเปรียบมันนะครับ เราจะเสียเปรียบเอา ก็ต้องถอยแบบไปหาตำเลแบบที่มันได้เปรียบก่อน โอ้โห กับระเบิดเต็มเลย ซึ่งไหนๆผมก็เล่น เอ เค แล้วนะครับ ตอนนี้งั้นผมก็ขอเล่นแบบ เอ เค แบบจนจบเกมไปเลยนะครับ รอดูวงนะครับว่าวงจะอยู่ไหน
Okay.
โอ้โห วงอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ดันขึ้นตอนนี้ก็ไม่มีที่ไปแล้วนะครับ ทางไปไม่มีแล้วนะ เพื่อเขาเล่นบาเดตอะ ขอเล่นบาเดตนะครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันดิใจเย็นใจเย็น โอ้โหขอเล่นบาเดตนะครับ โอ้โหไม่รอดนะครับตาย ครับก็ได้มาเจ็ดคิวนะครับผมก็ได้ให้ดูกันไปแล้วนะครับชุดเวลาอยู่ในเกมนะครับโอเคครับผมก็ ผมก็ได้รีวิวให้ดูกันไปแล้วนะครับว่าชุดเวลาอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับซึ่งทุกคนก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่า ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับทุกคนคิดว่าชุดนี้สวยไหมแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยคือผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับชุดนี้ก็ถือได้ว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับก็ ผมก็ได้รีวิวให้ดูกันไปแล้วนะครับก็ใครชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับหรือใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ซึ่งสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับซึ่งผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Run.